หิวดึกๆมาต้มมาม่ากันค่ะ ได้เคลียร์ของพอดีนะคะ มีเห็ดเข็มทองเหลืออยู่ค่ะ เราก็นำเห็ดเข็มทองไปต้มกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ ตามด้วยใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปเลยนะคะ ใครชอบความเข้มข้นมากๆ ก็อาจจะปรุงรสด้วยพริกป่นน้ำปลาลงไปเพิ่มได้นะ อันนี้เราก็จะทานแบบใช้แค่ผงเครื่องปรุงมาม่าเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ใช้เวลาทำไม่นานเลยค่ะ คือหม้อนี้น่ารักมากเลยนะคะ น้องสาวเขาซื้อมาให้นะคะ เรามาอยู่หอใหม่ เขาจะใช้วิธีแบบใช้น้ำนะคะ จากข้างล่างให้น้ำเดือดเป็น ไอขึ้นมาเป็นสตรีมนะคะ แล้วหม้อเขาก็จะทำความร้อนขึ้นเรื่อยๆ นี่ค่ะ มันสุกแบบหอมแล้วก็ตัวเนื้อเขาจะแบบไม่เละเกินนะคะ น้ำจะรู้สึกว่าไม่เดือดมาก แต่ว่าความร้อนคือร้อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาที่ใช้เราก็กะเอานะคะ ค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำแบบไข่ไม่ค่อยสุกมากนะคะ ก็ใช้ความร้อนเขาประกบไว้ วัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะคะ หม้อนี้เป็นวัสดุ Food Grade นะคะ คือสามารถทำอาหารได้อย่างปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ยกหม้อนะคะ มาเป็นถ้วยกินได้เลย ง่ายมาก